นี้ลองกลับมาที่เป็น ซาโตชิ นากาโมโตะนิดนึงนะครับ ซึ่ง เผอิญว่าพอ เลิกคลาสไปแล้วนี่มีคนถามเข้ามา ในหลายประเด็น ซึ่งผมว่า น่าสนใจแล้วก็คงจะต้องมาขยายความกันให้ชัดเจนนะครับ ก็คือว่าจริงๆแล้ว Bitcoin เนี่ย ต้องการที่จะเป็นเนี่ยครับตามวิกิมีเดียนะครับ Decentralized Cryptocurrency นั่นหมายถึง Bitcoin ต้องการเป็นเงินอย่างเดียวครับ เงินจริงๆนะครับเงินจริงๆ เงินแบบไหน เงินแบบที่เป็น decentralized ด้วย นะครับ ซึ่ง อันนี้ พูดได้ง่ายว่า ไม่มีศูนย์ พอไม่มีศูนย์นั่นหมายความว่า ไม่มีคนควบคุมครับ คราวนี้ประเด็นสิครับ ไอ้ไม่มีคนควบคุมเลยครับ ตัวยากเลย ตัวยากเลยนะครับ เพราะฉะนั้น คอนเซปต์ของตัวบล็อกเชนเองเนี่ย เอ้ยโทษทีครับ Bitcoin เองเนี่ย คือต้องช่วยกันตรวจสอบครับ เขาบอก don't trust verify นะครับ พูดได้ง่ายว่า เป็นเครือโครงข่ายที่จะต้องทุกคนจะต้องช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ตลอดเวลา แล้วก็แต่ละคนแบกรับภาระหนักนะครับ ตอนนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย Bitcoin เองเนี่ย มีเป็นหลายหลายแสนบล็อกแล้วฮะ นะครับ เยอะมากแล้ว นะครับ โทษที หลายหลายแสน บล็อกยาวๆด้วยนะ ไม่ใช่บล็อกสั้นๆนะฮะ เป็นสายธารที่ยาวมากๆเนี่ย ตั้งแต่มันที่มันเริ่มต้นนะครับ คิดดูแล้วกัน นะครับ นั้นสิ่งที่ซาโตชิ นากาโมโตะกลัวที่สุดเนี่ย ก็คือคำว่า double spending หรือจะพูดเป็นภาษาไทยก็คือเงินปลอมอะ เงินที่ จะไม่เชิงว่าปลอมอะก็คือว่า สามารถที่จะไปจ่าย แม้กระทั่งจ่ายตัวเองได้ นะครับ ซึ่ง สิ่งที่ เราคุยกันเนี่ย นะครับ ก็คือว่า ตัวดิจิตอลเองเนี่ย มันมีคุณสมบัติดี ในทางกลับกันถ้าเป็นเงินคือคุณสมบัติที่เสียก็คือว่า มันทำก๊อปปี้ง่ายมาก ดิจิตอลนะครับดิจิตอล เพราะฉะนั้นเนี่ย ในอดีตเนี่ย ไม่เคยมีปัญหานี้เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเงินดิจิตอลเนี่ยไม่ใช่ Bitcoin เป็นเหรียญแรกนะครับ ไม่ใช่สกุลแรกนะฮะ ที่พยายามจะทำอย่างเช่น PayPal เขาพยายามจะทำ นะครับ แล้วก็มีกึ่งๆว่า เกือบจะเป็นเงินแล้วด้วยซ้ำไปในตอนนั้นนะครับ แต่ว่า พวกนั้นเป็น permission ไง คือ มีค่ายอะพูดง่ายมีเจ้าของ และที่สำคัญก็คือมีคนควบคุม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย double spending เนี่ยในกรณีของคนที่มีคนควบคุมเนี่ย คนที่เป็น ledger คนที่เป็นคนจดควบคุมบัญชีเราเนี่ยเขาไม่ยอม มันก็เลยจบ ดังนั้นปัญหา double spending ถึงแม้จะเป็นดิจิตอล นะครับ ในอดีตนั้นก็เลยไม่เคยมีปัญหา เพราะว่ามันมีคนที่คอยบอกว่า เฮ้ยคุณจ่ายเงินอย่างนี้ไม่ได้นะ คุณจะจ่ายเงิน คุณจะทำเงินปลอมขึ้นมาใช้ไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกอันนึงก็คือว่า ไม่ต้องการให้มีใครควบคุม ไม่ว่าคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงตระกูลที่รวยที่สุดในโลก นะครับ แล้วก็กลุ่มอำนาจเศรษฐกิจยิ่งกว่าเมืองไทยอีกนะครับ ชนิดที่เรียกว่าเป็นเจ้าของแบงก์กว่าครึ่งโลกอะนะครับ อีกอันนึงซึ่งซาโตชิกลัวมากก็คือเงินเฟ้อ นะครับ ถ้าเกิดใคร เคยเล่นเกมอย่างลูกผมเนี่ยนะครับ เป็นเด็กเล่นเกมนะครับ แต่เผอิญก็ เรียนก็ไม่เสียนะครับ ก็เลยไม่ว่าอะไรเขานะครับ ก็คือว่า อย่างบางเกมเนี่ยจะมีเหรียญจำได้ไหมครับ มีใครเล่นเกมอยู่บ้างเอ่ย มีใครเล่นเกมไหมครับ
เล่นครับ
โอ้ เชื่อไหมว่าตอนเนี้ย ขายได้ด้วยนะ เหรียญในเกม skill ในเกมแม้กระทั่ง นะครับ ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรลูกต้องถามลูกอะมันมีศัพท์ของเขาอะ ขายทั้งรหัสเลยอะพูดง่ายๆเออใช่
ขายไอดีใช่ไหมครับ
นะครับ ตอนเนี้ย แล้วตอนแรกๆนะฮะกำไรดีมากเลย ผมก็บอกหุยขายได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะตอนนี้เหลือไม่กี่สิบบาทแล้วบางทีบางอันไม่มีค่าแล้วด้วยซ้ำ อย่างเงี้ยเขาเรียกเงินเฟ้อ นะครับ หรือแม้กระทั่ง ในสมัยก่อนนู้นเลยสมัยรุ่นผมอะอย่าง Ragnarok เนี่ย ก็เคยมีการ ส่งเงินได้ด้วยนะนั้นอะคือขายเงินส่งเงินอะไรได้ด้วยนะ พอมันนั่นเยอะๆเป็นที่แบบฮิตเยอะๆนี่ พี่จีนเล่นฟาร์มปั๊มกันเลยครับ ปรากฏว่า เฟ้อเลยคราวนี้ นะครับ กลายเป็น ไม่มีค่าอีกนะครับ นั่นคือสิ่งที่ซาโตชิกลัว นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวซาโตชิเองจึงคิด สารพัดเลย แม้กระทั่งตัวนี้นะครับ ก็คือว่า ไอ้ proof of work เนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่แพงมากๆนะครับ ลองดูสิครับ นี่จากเว็บไซต์นะครับ ลองเข้าไปดูเว็บไซต์ตอนนี้ก็ได้นะครับ ตอนล่าสุดนี่เลย ผมเพิ่งแคปมาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ การที่จะทำการ พูดได้ง่ายว่า เป็นเจ้าของบล็อกเชนอ่ะ ต้องใช้ เนี่ยครับ โอ้ผมอ่านผิดปะเนี่ย700,000 ดอลลาร์นะ700,000 ดอลลาร์ ต่อชั่วโมงฮะ น่าจะต่อชั่วโมง นะครับ700,000 ดอลลาร์คูณ30ครับ เพื่อที่จะเป็นเจ้าของบอกสักบอกยาวๆ คือแบบพูดง่ายว่าจะปลอมทั้งอันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตระกูลที่ พูดง่ายปล่อยกู้ทั่วโลกนะครับ ชื่อรอธชัย ถ้าเกิดลองไป search ดูในประวัติเนี่ยคนตระกูลเนี่ยเป็นตระกูลที่กุมเศรษฐกิจโลกเกือบทั้งหมดนะครับ รวมไปถึง Federal Reserve อะไรต่างๆด้วยในอเมริกาด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เงินกว่า ครึ่งโลกอ่ะอยู่ในบางมือบางคนอ่ะ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเหตุจูงใจที่ทำให้ซาโตชิ ตากาโมโตะบอกว่า โอ้ยไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดสมมุติยังอยู่เหมือนเดิมเนี่ย มันก็พูดง่ายๆว่า ไม่สามารถที่จะ ป้องกันปัญหา อะไรเยอะแยะที่เกิดขึ้นในช่วงนะที่เขาเจอปัญหานะครับ ซึ่งตอนนั้นอ่ะก็จะคล้ายกับตอนนี้ของเมืองไทยนะฮะก็คือว่าอเมริกานี่เยอะ แต่รัฐบาลอ่ะ พูดง่ายๆว่า พูดตรงๆเลยอ่ะคือปั๊มแบงก์มาอุ้มคนรวยอ่ะอุ้มในทุนอ่ะนะครับ ก็คือไอ้ QE ทั้งหลายเนี่ยนะครับ แล้วทำให้เงินมัน เฟ้อมาก คือตอนนี้จำนวนพันธบัตรมันเยอะมากนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดใคร เคยไปฟังประวัติการเงินเนี่ย ว่าไปแล้วเนี่ย นะครับ ตัว อะไรเดียครับ สิ่งที่เราเคยเชื่อถือที่สุด นะครับ ตอนนี้เขาก็เลิกไปแล้ว นะครับ ไอ้ธนบัตรที่เราว่ากันเนี่ย ก็คือเป็นธนบัตรที่เป็น promissory note ก็คือว่าเป็นสัญญา ตั๋วเงินอะคล้ายๆกับตั๋วเงิน นะครับงั้นตัว ในพันธบัตรของอเมริกานะครับสมัยนิกสันไงเนี่ยนะฮะเขาก็ประกาศว่ายกเลิกไม่ต้องอิงทองแล้วมาอิงผมนี่แหละ เชื่อมั่นในดอลลาร์นะครับ แล้วก็พูดง่ายว่าจะสัญญาว่าจะเป็น คนที่ดูแล โลกทั้งหมดนะครับเดิมทีเดียวเนี่ยทุกคนที่ พูดง่ายว่า สามารถเอาเงินนั้นนะมาแลกเป็นทองได้พูดง่ายนะครับแล้วก็มีปัญหาว่าเขาพบว่าอเมริกาเนี่ยไปใช้เงินผิดประเภทจน เขาเรียก IOU นะครับก็คือ IOU เนี่ยฉันเป็นหนี้เธอเนี่ยนะครับใช้เงินออกมาเยอะแล้วก็จริงๆแล้วไม่ได้มีทองคำ ก็เลยเป็นที่มาของว่าเป็น fiat currency ก็คือว่าเลิกเลยเลิกไม่อิงทองแล้ว นะครับสมัยก่อนเนี่ยปัญหา คือทองเนี่ยมันหนักด้วยนะครับก็เลย มันจะต้องมี ทองค้ำเนี่ยแล้วก็กลายเป็นว่า มาจับผิดกันได้นะครับ นี่กลับมาที่เรานะครับก็มีคำถามที่น่าสนใจอยู่4 5 6 8คำถามนะครับ ก็เดี๋ยวผมไล่เรียงไปทีละคำถามนะครับ ก็คือว่า คำถามที่1เนี่ย ตัวกลางมันไม่ดียังไง นะครับก็ขอยกตัวอย่าง คลาสสิกตัวอย่างนี้เขาเรียก Byzantine General Problem นะครับ อันนี้เป็น ปรมาจารย์เลยนะครับ ก็คือว่า Byzantine General Problem เนี่ย นะครับ ไปดูใน YouTube นี้ก็ได้นะครับ